สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วในหัวข้อการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละของชั้นป .ห้า นะคะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ สิบเอ็ด เศษเก้าส่วนสิบ กับ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสี่ จำนวนคละเหมือนที่เราเคยรู้แล้วว่าจำนวนคละประกอบด้วยจำนวนนับซึ่งอยู่ด้านหน้าและก็เศษส่วนแท้นะคะ เมื่อเราจะเปรียบเทียบจำนวนคละวิธีง่ายมากๆเลยนะคะ ให้เรามาเปรียบเทียบดูจำนวนนับก่อน สิบเอ็ด สิบสอง แค่นี้เราก็ดูเปรียบเทียบได้แล้วว่าระหว่าง สิบเอ็ด กับ สิบสอง จำนวนใดมีค่ามากกว่ากัน นั่นก็คือ สิบสอง นั่นเอง เราก็ตอบได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องดูเศษส่วนด้านหลังนะคะ ดังนั้นข้อหนึ่งตอบได้เลยค่ะ ตอบ สิบเอ็ด เศษเก้าส่วนสิบ น้อยกว่า สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสี่ ทำไมถึงตอบว่าน้อยกว่าคะ เหมือนเช่นที่บอกไปแล้วว่า อันดับแรกเราจะดูที่จำนวนนับก่อน สิบเอ็ด ฝั่งนี้ สิบสอง สิบเอ็ด ย่อมน้อยกว่า สิบสอง นั่นเองนะคะ มาดูข้อสองค่ะ ข้อสอง เก้า เศษห้าส่วนสิบ กับ เก้า เศษหกส่วนสิบสอง ขั้นตอนแรกของการเปรียบเทียบจำนวนคละ เราจะมาดูจำนวนนับก่อนนะคะ จำนวนนับฝั่งซ้ายมือเป็นเลขเก้า ฝั่งขวามือเป็นเลขเก้าเหมือนกัน อ้าว เก้ากับเก้ามันเท่ากัน ดังนั้นเราจะใช้จำนวนนับในการเปรียบเทียบไม่ได้ เราจำเป็นต้องจะต้องใช้เศษส่วน เศษส่วนด้านหลังนะคะ มาเปรียบเทียบ เราก็เขียนมาเศษห้าส่วนสิบ เปรียบเทียบกับเศษหกส่วนสิบสอง การเปรียบเทียบวิธีง่ายที่สุดคือใช้วิธีการคูณไขว้เลยค่ะ สิบไขว้ไปเจอหก สิบคูณหกได้หกสิบ สิบสองไขว้มาเจอห้า สิบสอง ห้าได้หกสิบ เราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือก็ได้หกสิบ ฝั่งฝั่งขวามือก็ได้หกสิบ ดังนั้น สรุปก็คือเศษจำนวนคละทั้งสองจำนวนนั้นมีความเท่ากันนะคะ เราก็มาตอบ ตอบ ตอบก็คือ เก้า เศษห้าส่วนสิบ เท่ากับ เก้า เศษหกส่วนสิบสอง มาดูข้อสามต่อนะคะ สาม เศษสี่ส่วนหก กับ สาม เศษห้าส่วนเก้า ขั้นตอนแรกเลยก็คือ เรามาดูที่จำนวนนับก่อน จำนวนนับฝั่งซ้ายมือเป็นสาม ฝั่งฝั่งขวามือก็เป็นสาม สามกับสามเท่ากัน ดังนั้นจำเป็นจะต้องดูเศษส่วนแท้ด้านหลังนะคะ เศษสี่ส่วนหกกับเศษห้าส่วนเก้านำมาเปรียบเทียบ เศษสี่ส่วนหกเปรียบเทียบกับเศษห้าส่วนเก้า การเปรียบเทียบที่ง่ายง่ายที่สุดนะคะ ก็คือ จับคูณไขว้ หกไขว้มาเจอห้า หก ห้า สามสิบ เก้าไขว้มาเจอสี่ เก้า สี่ สามสิบหก ซ้ายมือเป็นสามสิบหก ขวา ขวามือเป็นสามสิบ สามสิบหก มากกว่าสามสิบ ดังนั้นเราก็ตอบ เวลาที่เราตอบเราจะต้องนำโจทย์มาตอบนะคะ ตอบ สาม เศษสี่ส่วนหก มากกว่า สาม เศษห้าส่วนเก้า นั่นเองค่ะ มาดูข้อสี่ ข้อสี่นะคะ แปด เศษสองส่วนเจ็ด กับ แปด เศษสองส่วนสี่ เช่นเดิมค่ะ เปรียบเทียบที่จำนวนนับก่อน ซ้ายมือเป็นแปด ขวามือก็เป็นแปด แปดกับแปดเท่ากัน ดังนั้นจะต้องนำเศษส่วนแท้ด้านหลัง มาเปรียบเทียบต่อนะคะ เศษสองส่วนเจ็ด กับเศษสองส่วนสี่ ใช้หลักการคูณไขว้เลยค่ะ เจ็ดมาเจอสอง เจ็ด สอง สิบสี่ สี่มาเจอสอง สี่ สอง เป็นแปด ซ้ายมือได้แปด ขวามือได้สิบสี่ แปดย่อมน้อยกว่าสิบสี่นั่นเอง ตอบนะคะ ตอบ แปด เศษสองส่วนเจ็ด น้อยกว่า แปด เศษสองส่วนสี่ เป็นยังไงบ้างคะ เริ่มง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมคะ มาดูข้อห้านะคะ เจ็ด เศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปด กับ สิบสาม อ๋อ ขออภัยค่ะ เจ็ด เศษสิบสามส่วนยี่สิบเจ็ด เปรียบเทียบที่จำนวนนับก่อน ซ้ายมือเป็นเจ็ด ขวามือก็เป็นเจ็ด เจ็ดกับเจ็ดเท่ากัน เราจะนำเศษส่วนแท้มาเปรียบเทียบนะคะ ตัวเลขเราจะเยอะ สิบเอ็ด ส่วนสิบแปด เปรียบเทียบกับ สิบสาม ส่วนยี่สิบเจ็ด ใช้หลักการคูณไขว้ สิบแปด ไขว้มาเจอ สิบสาม ขอทดด้านข้างนะคะ สิบแปด คูณ สิบสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ สาม หนึ่ง สาม บวก สอง ก็เป็น ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ได้ สี่ ได้ สาม ได้ สอง สองร้อยสามสิบสี่ ลบก่อน ฝั่งนี้ ยี่สิบเจ็ด ไขว้มาเจอ สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด คูณ สิบเอ็ด เป็น เจ็ด เป็น สอง เป็น เจ็ด เป็น สอง ได้ เจ็ด ได้ เก้า ได้ สอง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เราจะเห็นว่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มีค่ามากกว่า สองร้อยสามสิบสี่ ดังนั้น ตอบนะคะ เจ็ด เศษสิบเอ็ด ส่วนสิบแปด ก็ต้องมากกว่า เจ็ด เศษสิบสาม ส่วนยี่สิบเจ็ด ถึงแม้ตัวเลขเราจะเยอะ แต่หลักการเรายังคงทำเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปมาดูข้อ หก เศษสิบห้า ส่วนสี่ กับ สอง เศษห้า ส่วนหก มาดูข้อนี้น่าสนใจมาก ฝั่งซ้ายมือเราเรียกเขาว่าเศษเกิน ฝั่งขวามือก็คือจำนวนคละ วิธีการทำให้ง่าย ง่ายที่สุดก็คือทำให้เศษเกินเป็นจำนวนคละก่อนนะคะ ท่องแม่สี่ สี่อะไรใกล้สิบห้าที่สุด สี่ สาม สิบสอง สิบสอง เศษสาม ส่วนสี่ เปรียบเทียบกับ สอง เศษห้า ส่วนหก เราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือจำนวนนับของเราเป็นสาม ขวามือจำนวนนับของเราเป็นสอง แน่นอนค่ะ สาม ย่อมมากกว่าสอง เราก็ตอบได้เลย สาม อ่า ขออภัยค่ะ เวลาที่เราตอบ เราจะต้องนำโจทย์มาตอบ เศษ สิบห้า ส่วน สี่ มีค่ามากกว่า สอง เศษ ห้า ส่วน หก มาดูข้อ เจ็ด นะคะ หก เศษ สิบสอง ส่วน สิบห้า เปรียบเทียบกับเศษ หกสิบแปด ส่วน สิบ เศษเกิน เราทำให้เป็นจำนวนคละซะนะคะ ลอกโจทย์ลงมาก่อน กับท่องแม่สิบนะคะ สิบอะไรใกล้ หกสิบแปด ที่สุด สิบหก หกสิบ ขาดอีก แปด ถึงจะเป็น หกสิบแปด นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกันได้เลย ซ้ายมือจำนวนนับของเราเป็น หก ขวามือจำนวนนับของเราเป็น หก หก กับ หก เท่ากัน ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องนำเศษส่วนแท้ที่อยู่ด้านหลังมาเปรียบเทียบนะคะ สิบสอง ส่วน สิบห้า เปรียบเทียบกับเศษ แปด ส่วน สิบ ใช้หลักการคูณไขว้เช่นเดิม สิบห้า คูณ แปด แปด ห้า สี่สิบ ศูนย์ ทด สี่ แปด หนึ่ง แปด บวกเพิ่มอีก สี่ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบ ไขว้มาเจอ สิบสอง สิบ คูณ สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซ้ายมือก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขวามือก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นทั้งสองมีค่าเท่ากัน จึงสรุปว่า เวลาตอบย้ำนะคะ เวลาตอบเราต้องนำโจทย์มาตอบ หก เศษ สิบสอง ส่วน สิบห้า มีค่าเท่ากับเศษ หกสิบแปด ส่วน สิบ ค่ะ มาดูข้อสุดท้ายของเรานะคะ ข้อ แปด อันนี้เป็นแบบฝึกหัดสสข้อ แปด นะคะ สี่ เศษ สาม ส่วน แปด เปรียบเทียบกับเศษ ห้าสิบเจ็ด ส่วน สิบสอง ฝั่งขวามือนะคะ ของเรายังเป็นเศษเกิน เราจะเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะ ส่วนตัวไหนเป็นจำนวนคละเราเขียนมาเหมือนเดิม กับการเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละก็คือ อ่ะ สิบสอง อะไรใกล้ ห้าสิบเจ็ด และต้องไม่เกินนะคะ ใกล้ ห้าสิบเจ็ด ที่สุดก็คือ สิบสอง สิบสอง สี่ ได้ สี่สิบแปด บวกเพิ่มอีก เก้า ได้ ห้าสิบเจ็ด ส่วน สิบสอง แล้วเราก็ดูจำนวนนับ จำนวนนับซ้ายมือเป็นเลข สี่ ขวามือก็เป็นเลข สี่ เหมือนกัน ฉะนั้น สี่ กับ สี่ เท่ากัน เราจึงจำเป็นจะต้องนำเศษส่วนที่อยู่ด้านหลังมาเปรียบเทียบนะคะ เศษสามส่วนแปดเปรียบเทียบกับเศษเก้าส่วนสิบสอง ใช้หลักการคูณไขว้เช่นเคย แปดไขว้มาเจอเก้า แปด เก้า เจ็ดสิบสอง สิบสองไขว้มาเจอสาม สิบสอง สามได้สามสิบหก นะคะ สามสิบหก ย่อมน้อยกว่าเจ็ดสิบสองจึงสรุปได้ว่า จึงสรุปได้ว่านะคะ สี่ เศษสามส่วนแปดก็ต้องมีค่าน้อยกว่าเศษห้าสิบเจ็ดส่วนสิบสอง จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ คลิปการสอน เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์สสวท ชั้นป .ห้า เล่มหนึ่ง ฝากกดติดตามเรียนคณิตกับครูสุด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ